ก็กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันอีกครั้งนะครับ วันนี้เรากลับมาอยู่กันกับนิยายยุทธศาสตร์กู้ชาติของราชามือใหม่กันอีกครั้งแล้วนะครับ สำหรับเรื่องราวที่ผมจะมาเล่าให้ทุกคนฟังในวันนี้ จะไม่ใช่เหตุการณ์ความรักนะครับ แต่จะเป็นแต่จะเป็นสกู๊ปสั้นๆเกี่ยวกับเหตุการณ์ประหลาดในปราสาทเอลฟรีเดนนะครับผม เรื่องราวจะเป็นยังไงนั้น ขอเชิญทุกคนไปติดตามรับชมรับฟังกันได้เลยครับ ซึ่งทั้งนิยายและหนังสือการ์ตูนนั้นมีลิขสิทธิ์ไทยด้วยนะครับ เป็นของ Animax Book สามารถหาซื้อได้ตามร้านหนังสือใกล้ๆบ้านของทุกคนเลยนะอ่าจริงด้วย และก็มีแอนิเมชันของเรื่องนี้อยู่ในแอปพลิเคชัน Bilibili อย่าลืมสนับสนุนของลิขสิทธิ์กันนะ หากพร้อมแล้วก็มาลุยกันเลย คำเตือน เนื้อหาต่อไปนี้มีการเปิดเผยรายละเอียดบางส่วนของนิยายเรื่อง ยุทธศาสตร์กู้ชาติของราชามือใหม่ หากไม่ประสงค์จะรับฟัง กรุณาปิดหูก่อนนะครับ เรื่องราวทั้งหมดเริ่มต้นขึ้นหลังจากที่โซมะถูกแต่งตั้งให้เป็นราชาแห่งราชอาณาจักรเอลฟรีเดน โซมะก็ได้ตระหนักถึงความแตกต่างกันของเทคโนโลยีระหว่างโลกของตนกับโลกแห่งนี้ โดยถ้าเกิดเป็นที่โลกของโซมะแล้วก็ เทคโนโลยีวิทยาศาสตร์จะคืบหน้าเป็นขั้นตอน เช่นการสร้างรถม้า รถยนต์ รถมอเตอร์ไซค์ หรือแม้แต่เครื่องบิน แต่ทว่าในโลกแห่งนี้มีทั้งเวทมนต์และสิ่งมีชีวิตที่เป็นสัตว์ประหลาด ดังนั้นถ้าหากต้องการจะบินบนฟ้าก็แค่ใช้ไวเวิร์น หรือต้องการจะขนของไปที่ไกลๆ ก็แค่ใช้สัตว์เลี้ยงขนาดยักษ์ที่เชื่อง แม้แต่การเดินทางทางน้ำก็ยังเป็นเรือรบเหล็กที่ใช้ซีดากอนลาก และที่สำคัญ แม้ว่าจะไม่มีไฟฟ้า แต่กลางคืนของประเทศนี้ก็สว่างไสวไปด้วยมอสเรืองแสง ที่จะติดตั้งไว้เป็นไฟถนน ซึ่งจะสะสมแสงตอนกลางวันและคอยส่องสว่างในยามกลางคืน ใช่แล้วเมื่อพูดถึงยามค่ำคืน ก็มีเรื่องราวแปลกประหลาดเกิดขึ้นหลังจากที่โซมะถูกอัญเชิญมายังราชอาณาจักรเอลฟรีเดนนี่เอง ในยามค่ำคืนของปราสาทนั้นเหล่าบรรดาเมจที่กำลังรู้สึกกังวลเกี่ยวกับความผิดปกติที่แนวหน้าด้านน้ำหนักตัว ซึ่งเกิดจากการที่พวกร้านขนมใหญ่ๆของขุนนางนั้น มักจะส่งของหวานมาให้โซมะ แล้วโซมะจึงทำการแบ่งพวกเมจนั่นเอง แต่ทว่าเรื่องน้ำหนักนั้นยังไม่น่ากลัวเท่าบรรยากาศในยามค่ำคืนของปราสาท เนื่องจากหลังจากเหตุการณ์การรวบรวมบุคลากรของโซมะนั้น ก็ได้มีเรื่องผีเรื่องหนึ่งแพร่กระจายทั้งในปราสาทและรอบปราสาทเมืองหลวง ว่ากันว่ามีหุ่นลองเสื้อเดินเตร็ดเตร่อยู่ในเมืองยามค่ำคืน หุ่นลองเสื้อตัวนั้นเป็นแบบที่มีข้อต่อแขนขา แต่ไม่มีหน้าเหมือนที่ใช้จัดแสดงเครื่องแต่งกายในร้านขายเสื้อ แต่ในมือถือดาบไว้ทั้งสองข้าง และออกล่าสัตว์กับสัตว์ประหลาดเพียงลำพังในยามค่ำคืน มีข่าวลือจากนักผจญภัยคนหนึ่งว่า ก่อนหน้านี้ผมรับ quest คุ้มกันพ่อค้า แล้วเดินไปบนถนนตอนดึกน่ะ แต่ก็โชคร้ายไปเจอเซลลินกลายพันธุ์ล้อมไว้ ถึงแต่ละตัวจะอ่อนแอ แต่จำนวนมันเยอะจะสู้ด้วยก็ลำบาก ตอนนั้นเองอยู่ดีๆก็มีหุ่นลองเสื้อที่ถือดาบเอาไว้ในมือ วิ่งออกมาจากทางปราสาทแล้วเริ่มโจมตีเซลลินพวกนั้น ภาพที่เห็นน่ากลัวจนทำให้ขวัญกระเจิงเลยล่ะ ไอ้นั่นมันอะไรกันนะ แล้วนี่คือเรื่องเล่าของนักผจญภัยอีกคนนึง เมื่อหนึ่งสัปดาห์ก่อน พวกฉันก็รับคำไหว้วานจากกิลด์ให้ข้ามพรมแดนไปทางเหนือ ไปโจมตีตอบโต้กลุ่มฮอบกอบบินที่กำลังมุ่งลงใต้ พวกเราจึงไปดักรอที่หุบเขาที่เป็นเส้นทางเคลื่อนพลน่ะ แต่รอเท่าไหร่มันก็ไม่มา พอเห็นว่าแปลกแล้วลองออกค้นหาดู ภาพที่เห็นก็คือ หุ่นลองเสื้อยืนอยู่ท่ามกลางซากศพของพวกฮอบกอบบินที่ถูกสังหารหมู่น่ะ ฉันนึกว่าเป็นสัตว์ประหลาดแบบใหม่ก็เลยเข้าไปฟันกับพวกพ้อง แต่ก็ถูกดาบสองมือของเจ้านั่นป้องกันไว้ได้ พอพวกที่เป็นเมจโจมตีด้วยเพลิง เจ้านั่นก็หนีออกไปเลยน่ะ ไอ้เจ้านั่นน่ะคงไม่ใช่อาวุธไร้คนที่จอมมารคนใหม่สร้างมาหรอกนะ นอกจากนี้ยังมีข่าวลือในปราสาทของราชอาณาจักรด้วยเช่นกัน ซึ่งเป็นเรื่องเล่าของเหล่าเมจไม่ว่าจะเป็นมีการพบเห็นหุ่นลองเสื้อที่ถือดาบวิ่งออกไปจากปราสาท หรือเรื่องราวที่มีการเล่ากันว่าเมจที่นอนไม่หลับได้ออกมาที่โรงอาหารเพื่อต้องการจะหาน้ำกินก่อนที่จะกลับไปนอนอีกครั้ง ได้พบกับเสียงหัวเราะอันน่าขนลุก <laughs> เมื่อเมจมองเข้าไปตรงนั้นกลับพบเห็นหม้อที่ถูกคนเอาไว้มีกระดูกน้อยใหญ่ลอยอยู่ ด้วยความกลัวต่อภาพตรงหน้า เมจจึงได้สลบไป นั่นจึงเป็นต้นเหตุของข่าวลือที่ว่ามีผีออกมาในยามค่ำคืน ทั้งในปราสาทราชอาณาจักรเอลฟรีเดน และรอบๆเมืองนั่นเอง ซึ่งตัวตนที่แท้จริงของข่าวลือเรื่องผีทั้งสองที่นั้น กระผมขอเฉลยแค่ในส่วนที่หนึ่งก่อนแล้วกันนะครับ ความจริงของเรื่องผีหุ่นลองเสื้อตุ๊กตานั้น จะถูกเปิดเผยจากบทสนทนาตรงนี้นั่นเอง นี่โซมะ ดูเหมือนว่าจะมีข่าวลือเรื่องผีอยู่รอบๆเมืองเรานะ เฮ้ งั้นเหรอ อะไรเล่า ไม่สนใจเรื่องแบบนี้เหรอ เปล่า มันก็ไม่ใช่แบบนั้นหรอก โซมะนั่งพิงโซฟาพลางตอบลิเชีย โดยไม่หยุดมือที่กำลังใช้เข็มอยู่ ลิเชียที่นั่งอยู่บนเตียง ก็พูดด้วยน้ำเสียงงอนนิดๆว่า โซมะน่ะ เป็นพระราชานะ ฉันว่าการสนใจความกังวลรอบๆปราสาทก็สำคัญนะ อ๋อ ไม่ต้องกังวลอะไรก็ได้ หุ่นลองเสื้อนั่นน่ะ มันไม่ออกมาแล้วล่ะ เอ๊ะ รู้อะไรอย่างนั้นเหรอ อืม ก็นะ โซมะตอบอย่างคลุมเครือ พลางยัดฝ้ายเข้าไปที่ชุดตุ๊กตา ที่เหลือก็เหลือแค่เพียงเย็บให้หลังติดกัน ว่าแต่โซมะทำอะไรอยู่ตั้งแต่เมื่อกี้แล้วน่ะ เห็นก็น่าจะรู้แล้วนี่ ก็เย็บปักถักร้อยยังไงล่ะ เย็บปักถักร้อยงั้นเหรอ แล้วนั่นตุ๊กตาเหรอ อ๋อ นี่น่ะเหรอ นี่เจ้าหนูมูซาชิน่ะ แล้วทำไมโซมะต้องทำของแบบนี้ล่ะ ที่จริงดูเหมือนว่า Living Poltergeist ของฉันน่ะ จะเข้ากันได้ดีกับตุ๊กตาน่ะ เมื่อพูดเช่นนั้น โซมะจึงเพ่งจิตเข้าไปหาเจ้าหนูมูซาชิคุง เจ้าหนูมูซาชิคุงที่ตัวเล็กๆนั้นก็เริ่มเคลื่อนไหว มันเริ่มใช้แขนขาสั้นๆเต้นเบรกแดนซ์อย่างชำนาญ เมื่อเห็นเช่นนั้น ลิเชียจึงได้แต่เหม่อและลืมตากว้างขึ้น อะไรกันเนี่ย ก็นะ ถ้าเกิดเป็นปากกาก็แค่เคลื่อนไหวให้ลอยได้ใช่ไหมล่ะ แต่ถ้าเกิดเป็นตุ๊กตาก็จะขยับได้เหมือนกับตัวเองอยู่ข้างในเลยล่ะ แถมถ้าเกิดเป็นในสภาพตุ๊กตาแล้วก็ดูเหมือนว่าจะไม่มีข้อจำกัดเรื่องระยะห่างด้วยนะ แถมดูเหมือนว่าถ้าเกิดอย่างเช่นว่าเจ้าหนูมูซาชิคุงตัวนี้ได้ติดตั้งอาวุธเช่นดาบหรือมีดแล้วก็จะสามารถใช้ตุ๊กตานี้ต่อสู้ได้ด้วยล่ะ ใช้ตุ๊กตาต่อสู้กับ monster อย่างนั้นเหรอ เดี๋ยวนะ อย่าบอกนะว่า ข่าวลือเรื่องผีหุ่นลองเสื้อนั่นน่ะ อ่า โทษที ฉันเอาตุ๊กตาในปราสาทมาใช้ทดสอบน่ะ ไม่นึกเลยว่าจะกลายเป็นข่าวลือ ถึงจะทดสอบตอนกลางคืนเพื่อเลี่ยงการให้คนเห็นน่ะ แต่ว่าเพราะทำแบบนั้นเลยทำให้กลายเป็นเรื่องสยองขวัญขึ้นมาสินะ ใช่แล้วสำหรับตัวตนของเรื่องราวสยองขวัญของหุ่นลองเสื้อที่เดินออกไปสู้กับ monster ในยามค่ำคืนรอบๆปราสาท สิ่งนั้นที่แท้จริงแล้วก็คือ พลังความสามารถพิเศษ Living Poltergeist ของโซมะ ที่สามารถแยกจิตสำนึกของตนเข้าไปสิงในหุ่นลองเสื้อ เพื่อทำการฝึกการต่อสู้นั่นเอง แต่อย่างไรก็ตามเรื่องราวของผีชุดหุ่นลองเสื้อนั้นก็ได้หายไปจากปราสาทภายในเวลาไม่นาน แต่ทว่า กลับมีตำนานบทใหม่เกิดขึ้นมาแทน เรื่องราวของนักผจญภัยสวมชุดตุ๊กตา เจ้าหนูมูซาชินั่นเอง เอาละครับก็จบกันไปแล้วนะครับ กับเรื่องราวพิเศษในประเทศของโซมะนะสำหรับเพื่อนๆที่ยังติดตามกันอยู่จนถึงจุดๆนี้กระผมต้องขอขอบคุณมากๆเลย ขอบคุณสำหรับทุกไลค์ทุก subscribe หรือคอมเมนต์ที่เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับ ผมอ่านทุกคอมเมนต์เลยจริงๆนะ สำหรับในคลิปนี้ผมก็คงต้องขอลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย